สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะย่นนะครับส่วนเนื้อหาวันนะองค์นี้จะออกขาวอมเหลืองนะครับองค์นี้จะแก่ปูนดิบนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันอวบใหญ่ชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับด้านข้างนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะสังเกตเห็นรอยแตกรอยแยกนะครับเม็ดมวลสารเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับรอยแตกลานทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับส่วนมวลสารเม็ดเล็กๆเช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างเราจะสังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับสังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ รอยแตกรอยแยกนะครับตะแคงดูนี่องค์พระนี่ก็จะลึกนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่าง ลักษณะคล้ายๆรอยตะเข็บเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหาองค์นี้จะแก่น้ำมันหรือแก่น้ำมันจันทร์นะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารนะครับ สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็น เกสรนะครับตรงด้านนี้นะครับสังเกตเห็นนะครับ ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันเด่นชัดเจนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ ทางช่องเบญจวรรณ Channel เรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่เม็ดเล็กๆนะครับ ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วเราจะสังเกตเห็นนะครับอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับด้านข้าง สังเกตเห็นรอยแตกรอยแยก เม็ดมวลสาร โรยตัวกระจายกระจายนะครับองค์นี้จะแก่น้ำมันจันทร์นะครับสันนิษฐานนะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระเนื้อหานี่แก่ปูนดิบแก่น้ำมันจันทร์นะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับ จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ด้านบน ลักษณะด้านบนนี่แม่พิมพ์คล้ายๆกับขั้นกระไดลงไปเลยนะครับ เนื้อหาก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ ด้านข้างอีกด้านนะครับ เห็นนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับเนื้อหาก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ เห็นเนื้อหาหายไปมวลสารนี่ผุดเป็นเม็ดเลยนะครับ ด้านล่าง เห็นนะครับไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือ ของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ จะมีความเป็นไปได้หรือครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เห็นพิมพ์ทรงองค์พระใบหูนี่ เรียวบาง วิ่งตรงมาจรดหัวไหล่เลยนะครับ ลำคอลางๆเช่นเดียวกันพระเกศนี่จะเรียวแหลมจรดซุ้มนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตาแก่ปูนดิบแก่น้ำมันจันทร์นะครับเกตเห็นนะครับ ส่วนเส้นแซมใต้ฐานนี่สังเกตเห็นนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตาม ทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ค่ำคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน